ลุงเอคะ
ครับ
ขออมคู่เหวยหน่อยค่ะ
มึงก็พูดกันตรงๆไปหมดนะน้องชีวิตมึงนะไอ้เหี้ย
นี้คอสเป็นนักศึกษาปี 8 ที่กำลังจะโดน retire หรอครับ
นักศึกษาปี 8
สุดหล่อขาหนูมีอะไรจะถาม
ครับ เฮ้ยถามมาเลยค่ะ
คือที่บ้านมึงไม่มีกระจกหรอคะถึงมั่นหน้าว่าตัวเองหล่ออีอึงอุบาทขาดสมอง
โอ้โห
ลุงครับผมทำไงดียายผมเสียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผมจะอยู่ยังไงครับยายป๊อก8 ตาป๊อก9ผมควรทำไงดีครับเครียดมาก
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าพี่เป็นโคนันแล้วมีขนจูดี้อยู่ในห้องพี่สามารถสืบหาเจ้าของด้วยการอมได้ไหมครับ
ให้พ่อมึงสืบหาด้วยการอมเถอะน้อง
ลุงครับทำไมปลาจึงวางไข่เฉลยเพราะถ้าโยนไข่จะแตก ลุงเอครับถ้าผมเอางูจงอางถูร่องเสวลุงเอจะได้ไหมครับ
ครับ น้องไม่มีใครเขางูจงอางมาถูร่องเสียวหรอกไอ้เหี้ย
ปลาอะไรเจ็บเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลาหัวพ่องมือตาย
ปลาอะไรวะเจ็บ ปลาโดนทิ้ง ปลาหัวพ่อมึงเถอะ
ลุงเอครับเกมมันมีวิธีทำให้รวยเร็วๆอยู่ครับคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับใครรู้บอกด้วย
ครับ เฮ้ยทำไงวะ แล้วบิวมาหาบอก บอกมาหาพ่อมึงเหรอหามึงจะโดนเน็ตหาป้ามึงเหรอลุงเอคะกลับมาหอหน่อยค่ะครูกศนเข้ามากยศเหี้ยอะไรแม่ง
ลุงเอเคยคิดจะโชว์ต่อหน้าสตรีมาเมื่อสาวๆไหมครับ ลุงเอช่วยด้วยครับผมหาที่โดเนทไม่เจอ
กู เป็น แม่งเซ็นกยศมั่งอะไรมั่งมั่วแล้วเป็นอาจารย์มั่งเป็นอะไรไม่มีเกี่ยวกับเกมเลย
หาเพื่อนหาลุงเอครับผมเลียคางลุงได้ไหมครับ
ครับ ดูจะคนนี้อะไรขอเลียคางกันแล้วแม่งเกิดมาขอเลียคางสตรีมเมอร์ เซ็นกยศมั่งอะไรมั่ง
ลุงเอเคยลุงค่ะฝากประชาสัมพันธ์ช่วยหนูที
ครับ เฮ้ยเรื่องอะไร
นะชายแท้อยากรองรับพิกัดสาทรงองูบอใบไม้
เนี่ย ชายแท้อยากรองรับอีกอ่ะ
300 จากเผ่างูนมรุก
พางูนมลุกอีกไม่รู้อะไรอ่ะดี
ผมไปซาฟารีแล้วยังสมัครไม่ได้เลยครับพนักงานบอกที่นี่มีแต่สัตว์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวนสัตว์ไม่มีเอ
มึง มึงอย่า
ลุงเอครับวันลุงรูฟิตน้ำเค็มโรยเกลือป่นคะลุงเอจะเลือกอะไรระหว่างรูเบิกบานกับรูหัตถกรรมดำด้าน
ซับกูเลยน้องครับ รูมหัตถกรรมดำด้านคือรูเหี้ยอะไรน้อง
ลุงครับลุงเอครับผมขอเอาแท่งอดสูยัดรูอิ่มเอมของลุงได้ไหมครับ
ครับ น้องรูเหี้ยอะไรนะหนารูเอมแท่งอดสูอะไรมึงอ่ะ
ลุงเอครับเครื่องดื่มไรดีที่สุดครับ
จีบีดครับนี่ครับ
จีบีดบ้านพ่อมุงหรอเครื่องดื่มโค้กดีสุด
เรื่องของแม่มึงเถอะข้างนั้นอ่ะชีวิตกู
ความรักก็เหมือนลุงเอแต่ถ้ากรมสรรพากรอยากเฮให้มาดูภาษีลุงเอสิ
อยากเฮสรรพากรอยากเฮคำคมสุดตีน
ลุงเอครับลุงรู้จักถั่วดำไหม ใช่แล้วครับมันคือตูดของลุงอะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรูบงลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซฟูบง ลุงเอครับถ้าผมไปมีอะไรกับงูลูกผมจะกลายเป็นนางเงือกไหมครับ อีแก่ ลุงเอครับลุงมากๆนะคะ ทีนี้ขอเอานิ้วแยงรูพรีเมียร์ลีกของลุงหน่อยค่ะ ดีครับ เอโอรสดาววิ่งฝั่งทน ลุงเอเจ้าวายุหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชัดเลยข้าวโพดต้มลุงเอครับผมไปกินข้าวหมกไก่แต่พอจะกินมีแต่ข้าวเปล่าคนขายบอกหาไรก็เอาไก่ไปหมกไว้
นุ่น ครับ เฮ้ย นั่นไงข้าวหมกไก่หาอะไรเอาไก่ไปหมกไว้
วันนี้ไม่นินทาสปอนหรอครับ
กูจะหลุดอ่ะกินข้าวหมกไก่
ไม่กะทำจนเป็นสันดาน
แม่ง
ถ้าเราไปซื้อผักกับแม่ค้าเขาถามว่าใส่ถุงไหมผมบอกว่าไม่ใส่แม่ค้าจะท้องไหมครับ
แม่ค้าไม่ท้องหรอกมึงไม่ได้ซอยแม่ค้าน้อง
ดีใจด้วยนะปีใหม่นี้ทักไปบอก
เฮ้ย
HNY ใครต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ
เห็นไหม
เพราะหน้าเย็ดจริงๆลุงเอครับเคยคิดเชิงอินาซึมะไหมครับเอาทับอวยฟาดลูกบอลแล้วตั้งชื่อท่าว่ากระเจียววายุ
น้องไอเดียเนี่ยครับ ยังไงล่ะครับ เกียร์เจียววายุอีกอะน้อง
ลุงเอครับผมขอใช้ริมฝีปากรูปไร้บนตัวลุงเอได้ไหมครับ
ครับ ดูดิจะเอาริมฝีปากรูปไล้อีกอะกูต้องเป็นของมันอีกอะกูอยู่ดีๆของกูเนี่ย
ลุงครับขอกำลังใจหน่อยครับครอบครัวลำบากคุณตาผมบอดควรสู้ต่อไหมครับเจ้ามือป๊อกเก้า
ครับ เฮ้ย สุด เนี่ยคุณตาบอดเนี่ย
จากผลทดสอบได้ผลว่านักวิจัยที่วิจัยนั้นจริงๆแล้วมีหล่มไม่เกิน5เซนติเมตรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักทดสอบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิจัย
นักวิจัยเฮียเลยหำไม่เกิน5 เซนอีก
คุณเอสนใจในงานสนามแข่งรถไหมครับได้วันละ1
เฮ้ย
ล้านตำแหน่งนอนที่สนามไปโดนรถฟอร์มูล่าวันเหยียบให้ตาย
เฮ้ย ให้พ่อมึงแข่งอย่างนั้นเลยไอ้เฮียจะตายอีกแล้วกู
ลุงเอขา
ขา
ตอนนี้เบลคนสวยได้งานทำแล้วนะคะ
เฮ้ยได้งานอะไรเอ่ย
หนูทำสรรพากรเดลว่างๆเรามาเจอกันนะคะ
มึงตบกับกูดีกว่าอีกเบลลิขสิทธิ์
โอ้ยเอเอ้ยพักหลังนี้เองทำตัวตุ๋ยดุ้ยเกินไปละเองลุกไปรำแตงโมให้พี่สดชื่นทีดิ
เอา ขอโทษพี่ด้วยครับผมจะไม่ตุ๋ยด้วยอีกแล้วครับ
ลุงเอวันนี้นักเชิงกอยแค้นคนดูให้คนกอยอดเอาเยอะเลยแต่งชุดลิเกให้คนดูเซ็นให้แทนหรอคะ
แตงโมหนึ่งใบ ผ่าออกเป็นครึ่งซีก ซีกหนึ่งไปทางซ้าย อีกซีกเอาไปทางขวา
ลุงครับลุงครับงูผ่านหลัง
ยกขากระดิกไข่ฮึบฮึบยกขาซ้ายกระดิกไข่ฮึบฮึบหยิบแตงโมกลับมาหาหำ
ลุงเอครับลุงแต่งตัวเหมือนรุ่นใหญ่กศนเลยครับจบปีไหนครับ
แล้วก็ยกแตงโมมา เอาไว้ที่นมนมอย่าไปไว้ตรงนั้นมันไม่ใช่เราออกจากนมนมมาแดกแม่งเลย
ลุงเอคะบ้านหนองกึ่มอยู่จังหวัดไหนอะหาใน Google Map ไม่เจอ
จะเอาแตงโมผลักออกไป จากนั้นยกขาไข่ชีฮึบฮึบหักขวากระดาษไข่ชีฮึบฮึบ
ลุงเอรู้ไหมทำไมทศกัณฐ์ถึงโมโห
ประสาทแดกแล้วกู ทำไมวะ
รู้ไหม
ทำไมอ่ะ
โดนรามมะเกรียน
โอ้โหเจอดังทศกัณฐ์โมโหเจอรามเกียรติ์นะครับ
ลุงเอค่ะเวลาเจองูจงอางจมน้ำอย่าตีมันนะ
ทศกัณฐ์โมโหเจอรามเกียรติ์นะ
เอมันจะเป็นงูจงอางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีตา
ทศกัณฐ์ก็โมโหเลยอ่ะ
ผิดหวังมากครับเข้ามาแล้วเกมตรงปก
ทำไมอ่ะ น้องเดี๋ยวนี้มึงผิดหวังกับการเกมตรงปกแล้วนะไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวแม่งกูจะย้ายอยู่นะกูจะไปเล่นไอ้ AIOU อยู่เจอดีไม่ได้ทำแจ่วขมน้อง
ลุงเอลุงหน้าส้นทีนหมาคะหนูชอบมุงมากเลยนะคะไอเอหน้าหนังฮีปีใหม่สันดานเหมือนเดิมเลยนะคะรักรัก
จริงเหรอ มึงอย่ารักกูอย่างนี้น้องกูไม่ชอบ
น้องจิมมี่อยู่จีนบ่นคิดถึงบ้านทุกวันเพื่อเป็นกำลังใจลุงช่วยแหวกรูซามูเอลให้น้องดูได้ไหม
เฮ้ย ปวดหัวชิบหายเลย
ก็ลุงเอครับหมาพันธุ์อะไรไม่เก่งเรื่องบนเตียง
ครับ หมาพันธุ์อะไรวะไม่เก่งเรื่องบนเตียง
เฉลยไซบีเรียนฮัสกี้
ไซบีเรียนฮัสกี้อีก
เมื่อเช้าผมซื้อหมูปิ้งป้าถามเอามันไหมผมเลยบอกไปว่ารู้มือก็ถอดเลย
รู้มือเหี้ยอะไรน้องเอามันไหมหมายถึงว่า
ลุงเอครับมีแพลนว่าวันไหนแฮงล่ามาจะนอนเจ็บยอดอีกไหมครับ
มึงแดกมันหมูไหมเขาจะเอาที่ติดเนื้อไอ้มึงรู้มือพ่อมึงเถอะจังไรไปหมดไอ้ควายตัวรอดของกูครับ
ลุงเอครับผมเจอลุงว่าจะไปถ่ายรูปผมไม่กล้าเข้าไปครับ
ทำไมอ่ะ
เหม็นเปรี้ยวมาแต่ไกล
เหม็นเปรี้ยวแม่มึงใส่ไอ้เหี้ยไอเด็กจังไร
เห็นมีแต่คนอยากให้ลุงเล่นมิไซแต่ไม่เห็นมีใครอยากเย็ดตูดลุงเอจนมิดรูเลย
โอ้โห ผมไม่กล้าเข้าไปครับ เหม็นเปรี้ยวมาแต่ไกลกูนึกว่าอายเหี้ยอะไร
ลุงเอครับลูกเสือแถวตรง
แถวตรง
ซ้ายหัน
ซ้ายหัน
หยิบกล่องไก่กูมิ่ง
หยิบกล่องเด็กวิ่งมา
ซ้ายหันอีก
ซ้ายหันอีกทีหนึ่งเตรียมง้าง
เตรียมง้าง แล้วปาทิ้ง
ปาทิ้ง เอาจีบีทองไอ้สัส
ลุงเอครับพอดี ลุงเอค่ะหนูและชอบลุงเอมาเลยค่ะขอจุ๊บแก้มได้ไหมคะ
ครับ ได้ค่ะ
อีขี้เดียดแหง
ขี้เดียดมึงอะไรอีดอก
ขอโทษค่ะใครนั่งเป็นตุ๊ดใครลุกเป็นเกย์ใครไม่ลุกก็เกย์ใครนั่งก็คู่เหวยเล็ก
เออกูเป็นทั้งหมดเลยอีเหี้ยเนี่ย
กูไม่ไหวแล้วว่ะเอเหลือละขอพูดหยาบหน่อยละกัน กระดาษทราย
ขอให้พูดหยาบหน่อย
ลุงเปียกเหม็นครับลุงเคยทำความดีพาคนแก่ข้ามถนนอยากให้เขาปากทางเลยสั่งให้เขาอมไหม
กระดาษทราย กูจะบ้าเลยไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วเดือดมากขอพูดหยาบหน่อยกระดาษทรายหยาบจริงๆ
ลุงเอครับผมนี่มึนตึบเลยครับตอนแรกทำฟาร์มอยู่ดีๆไปกินข้าวมาเป็นเลโก้เฉยเลย
กดไลค์หน่อยเดี๋ยวเล่นโอมี่ให้วันนี้ท้ายๆไลค์โอเคป่ะ
ลุงเอครับผลการวิจัยบอกว่ารถไฟไม่สามารถจุดบุหรี่หรือทำกับข้าวได้แต่อย่างใด
ว่า น้องรถไฟบ้านพ่องจุดบุหรี่ได้ไรเหี้ยไม่ต้องวิจัยหรอก
ลุงผมกดใจให้มึงกูไม่เจริญหรอกสิ่งที่จะทำให้เจริญก็คือหยุดโดมึงเนี่ยไอ้เงินกูไหลเป็นน้ำเลยคุย
ลุงเอไม่เก่ง
ในสนามเป็นตัวยิงในชีวิตจริงเป็นได้แค่ตัวสำรอง55ลุงเอครับผมเครียดมาหลายวันแล้วลุงพอจะช่วยให้กำลังใจผมได้ไหมครับด้วยการจิ้มรูสะดือ
ครับ เฮ้ย ได้ครับ ได้ครับขอให้น้องนะครับมีความสุขเยอะๆนะครับ กูจะหลุดแม่งให้กูคนเหี้ยอะไรให้กำลังใจด้วยการจิ้มรูสะดือกูเกิดมาได้ยินมึงคนแรกนี่ไอ้เหี้ย
ปีใหม่ผมรอรายการใหม่อยู่ครับลุงเอรายการเสียบเสียและรายการไร้สมองกับลุงเอเมื่อไหร่จะทำ
น้องคู่แข่งพี่ปีใหม่เหี้ยไร้สมองกับน้องเอ
ลุงเอเคยคิดเชิงคนเหล็กไหมครับอยากเอาแท่งเหล็กร้อนแรงยัดรูหลอมละลายให้จบจบไป
ยังไงเหรอครับ มันเป็นคนเหล็กยังไงวะแท่งเหล็กร้อนแรงยัดรูหลอมละลาย
ลุงเอครับลุงเอหล่อมากครับชมพี่โป้งหน่อย
ครับ พี่โป้งเก่งจังเลย
โป้งเดียวไอมิดตาย ใครถามหานกแสกนกแสกมาแล้วไว้รอฟังอดีตโดนหลอกสมน้ำหน้าโดนเขาหลอกไม่พอโดนกูอีกคน
โอ้โห
ลุงเอครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเชฟหน่อยครับแต่ตอนนี้ขอเชฟบ้าก่อน
ครับ ได้ครับ3 4เชฟบะตัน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 ชอบไม่ชอบไม่ชอบผู้ชาย
ขอหวยหน่อยครับขอจริงจังเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์
กอบหญิงตรงไหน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 ลองเปิดใจก่อยกันนะ
นามของข้าคือจักรพรรดิสวรรค์ฮวง
เชฟบะตัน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 คุณชอบไหมล่ะไม่ล่ะผู้ชายชอบหญิงเอ้ย
ลุงเอครับโปรโมทไข่กรูมมิ่งแบบน้องโกโกว่าหน่อยครับ
ครับ โกโกวาโก
ลุงเอครับไอจอดมันฝากถามว่าพ่อตายยัง
เชียวมีคือครับ อืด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 โกโกวาโกเขียวมีคือกะ
ลุงเอครับลุงเอครับลุงเอครับอากงจะมาหาผมควรซื้อถุงยางรอเลยไหมครับมุงอย่าเบา
โกโกวาทุเกียเจียมีชื่อดา
ได้ข่าวว่ามีคนถามหานกแสกแอโมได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 
โกโกวาโกเขียวนี่คือดา
A few moments later.
ลุงครับเสียงมันขาดขาดหายหายเช็คไม่18หน่อยครับอีกแปะอีกแปะอีกแปะสุดท้ายให้สลบ
ครับ ทีหนึ่ง
ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับผมต้องไปทำคีโมมันทรมานมากๆเลยครับ
ครับ เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยขอให้
ผมต้องไปทำ ITS คีโม ลุงตาหน้าเล่นสควิตโปรเจกต์แล้วสร้างเซิร์ฟวี่ด้วยนะลุงเซิร์ฟวี่ฟรี
ไอติมเอสคิโม
ลุงเอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม skibidi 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอรับฟอกตัง
เชื่อน่ะ
แม่หนูทำขนมสอดไส้เก่งมากแต่ยังแพ้ลุงสอดไส้เก่งชิบหายไหนก่อกูตอนนี้เป็นเกมเหลี่ยมเหลี่ยม
ทำไมอ่ะ นี่แหละก่ออยู่นี่ไงก่ออยู่บนก่อเนี่ย
ลุงเอขอร้องนะครับน้องผมชื่อโซจูครบ1
ครับ
ขวบช่วยจีบจ้วงแทงให้ดูหน่อย ลืมบอกน้องผมมันเป็นหมา
และกูมาจีบจ้วงแทงให้หมาดูเลยอีสัตว์
แต่งตัวแต่งหน้าเป็นเจมิ่งทีครับ
จีบจ้วงแทง จีบจ้วงแทงจีบจ้วงแทง
ขอสปอนหน่อยที่โกนหนวดไก่ดีมอากอครับผมอามอาโกนเข็นขยเยแล้วเข็นตูดอกระหมดอเลเอ๋ยครับอาบอ
น้องมึงอย่ากลัวสมาธิ มือกูสั่นนี่เฮีย
คนดูดูดิครับตั้งใจเล่นกว่าหาเกมมาสตรีมให้พวกเราอีก
3
A few moments later.
นี่เป็น 20บาทสุดท้ายผมไปขโมยแม่มาเพื่อให้ลุงผมถูกไล่ออกจากบ้าน
ถ้าแพ้ครั้งนี้กูออกไปตะโกนหน้าต่าง หมู่บ้านนี้ใครก็ได้เอาไหมเอาไม่เอาถ้าเกมนี้กูอยู่ไม่ถึงอันเกมให้กูรู้แล้ว
อย่าโง่ไอพวกที่ด่าลุงเอ
เออจริง
ควาย
เออเห็นไหม
ด่าเอทำไมนักหนาเออเฮียไรกูเต่ามุงอะ
เอ อ เอา
ไอควายหน้าหนังฮีอีดอก
เอา
ลุงเอครับถ้าจะเล่นได้ดีขึ้นต้องกด
ครับ
Alternate กับ F4 ครับ
Alternate F4
Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet เต้นทำอะไร
ดีนะมันขึ้นมานะ เอ้า กู ไปกดผิดทำไมอ่ะ
เอ้าอะ ลุงเอครับไล่ผมหน่อยครับ
กูไม่ได้ดูกูก็คิดว่ามันยกเลิก
ดูชื่อผมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอตุงหลังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยม196 เด็ดลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอสุขิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบายบายลุง
ไอ้เหี้ย ไอ้ควายเด็กเป็ด
เอ
bye bye กูจริงๆนั่นแหละไอ้เหี้ย
นินทา I have หน่อยตอนนี้ไม่อยู่
ไอ้แฮปพี่เปาแม่งไม่เอาอะไรแล้วปีใหม่ต้นปีอย่างงี้ stream เกมเหมือนกันช่วงนี้ได้ข่าวว่างจัดแล้วไง
โสดครับนัด
<laughs> ไม่ใช่ทำไปลองคอมไม่ใช่อยากสนุกเหมือนกัน
ลุงต้องกด ESC แล้ว L ตามด้วย Enter ครับสูตรคนคอมกากงับ
น้องคอมกูไม่กากกูไม่ทำ เอ้า
ตะโกนว่าอยากเสียตัวครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงค้างแยก
อะไรอ่ะ
ลุงเอหล่อลุงเอน่ารักลุงเอจูดี้หล่อลุงเอใจดีลุงเอใจกว้างขอโทษครับผมกำลังหัดโกหก
ไอ้ควาย กูเหนื่อยเลยอ่ะ ไม่รู้
ลุงเอครับลองกดปุ่ม
ครับ
S แล้วก็กด L บวก Enter ครับมันจะมีหน้าต่างบอกวิธีเล่นแต่ละเกม
หน้าต่างพ่อไม่เชื่อใครเลยไอ้เหี้ยหน้าต่างไปเจอพ่อมึงมั้งแม่งเป็ดเป็ดแต่ละตัวแม่งให้กูกดอยู่นั่นน่ะกดส้นตีนอะไรไม่รู้กดแล้วเกมก็หลุดทัน
ลุงเอครับแล้วครับ โดนเขาเป่าหูก็กดปุ่มตามเลยเนาะลุงเอบักงัวหลาย
เนี่ยมึงฟังนะพอกูกดตามก็บอกว่างัวพอกูไม่กดตามไม่ฟังคนดูเลยไม่เชื่อคนดู
ขอเยสลุงเอได้ไหมครับลุงเอนินทาจีบีดหน่อยครับช่วงนี้เขาหยุดเขาไม่ดูลุงหรอกเอาเลยเอาเลย
เนี่ยมึงเป็นอย่างเงี้ยพ่อมึงเถอะ แม่งขายดีๆอยู่รถเดียวไปเสียกไป รถชมพูออกกูจะหลุด
ผมจะพอมีวาสนาได้ตอกดากลุงเอไหมครับ
รถอร่อยอร่อยเอาออก กูก็งงเหมือนกันเด็กตามหาทุกเซเว่นไม่รู้อยู่ไหนไอ้เหี้ยต้องสุ่มมาว่าเซเว่นไหนมีเซเว่นไหนไม่มี limited จัดนี่ไง
ไม่ต้องเวกูโดนมลุงหลอกกินตังไอลุงเอแผลงไหมครับอยากชูวูแต่อยากเล่นแบบแฮตทริกเพื่อโชว์เหนือ
หมดกูว่าถอนหมดเนี่ย ไม่ต้องเล่นท่าหรอกน้องเดี๋ยวเขาถอนกูหมดแล้วล่ะเขากลับมาเนี่ย
กูว่าแล้วว่าต้องโดนเน็ตหลอกแถวบ้านเรียกโง่ซ้ำโง่ซ้อน
กูว่าถอนหมดอ่ะเดี๋ยวค่อยดูนะ ใช่กูพูดแล้วกูบ้าจี้อย่างเงี้ย
ลุง เอเคยคิดเชิงสวิตเกมไหมครับเอาจูดี้แกะน้ำตาลแทนเข็มเพราะเล็กเหมือนกัน
น้องเอาดีๆ
ผลวิจัยเผยเฟรนฟรายไม่ใช่การเฟรนหาพ่อพันธุ์ควายแต่นั่งใด
น้องหาพ่อพันควายพ่อมึงเถอะเฟรนไฟ วิจัยสตรีเถอะเฟรนไฟไม่ได้เป็น ไม่ได้เฟรนหาพ่อพันควาย ไอสัตว์เสือกมาโดนเส้นหนีอ่ะ
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ว่ามะนาวที่ไม่เปรี้ยวมันก็เหมือนกับรูเยี่ยวที่สีม่วงดำ
ว่า อยู่เยี่ยวเหี้ยเลยม่วงดำน้อง
ลุงเอครับขอสอบถามหน่อยนะครับ
ครับ ได้ครับ
อันนี้ไม่ทราบว่าจะตายสะสมไปชิงโชคที่ไหนหรอครับ
น้องเดี๋ยวมึงดูเกมนี้นะเดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวมึงรอดูน้ำกินได้นะครับแต่ครั้งเดียว
ลุงเอลองมานอนทำอะไรข้ามเวลากับหนูไหมคะ
ได้สิจ้าทำอะไรอ่ะ
ไม่เอาดีกว่าค่ะกลัวคางลุงทิ่มฮีหนูค่ะ ลุงเอครับผมโดนเพื่อนล้อว่าฟันเหลืองผมเศร้าจนอยากจะกระโดดตบหัวลุงเลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวล้านพันปี
ครับ น้อง น้องมึงเศร้ายังไงน้อง เศร้าเว้ยลุงเอ
ลุงเอย่าลืมตะโกน Love is Seven นะคะ
เปีย ลุงเอเปีย
เห็นหน้าปกเกมก็ทำใจไว้รอละพอเข้ามาไอสัตว์คนละเกมจริงๆด้วย #A100 เกม พี่เบ้คะลองดาสุภาษิตไหมเห็นครกขึ้น
ได้ ภูเขา
ขึ้นค่อมจับปูใส่
กระด้ง
ใส่รูหมักหม่มควาย ลุงเอครับขออนุญาตถามนะครับเคยดูหนังเรื่องไอ้หนุ่มหัวโหนกกับลูกกาโปกที่หายไปไหมครับ
ครับ ได้ครับ คนเฮี้ยหนุ่มหัวโหนกกระโปรงที่หายไป
ทุกคนเคยเห็นไหมลุงเอครับผมทำไงดีครับน้องชายผมหดตัวลงหลังจากที่ผมไปเอากับแฟนบนเสาไฟฟ้าแรงสูง
ครับ เฮ้ย มึงไม่มีที่จะเอากันเลยน้อง
ลุงเอขาเกมแรกลุงลองทำแบบพระเอกไหมคะแบบพูดว่า
ครับ ทำไงวะ หยุด
อย่าโดดอย่าโดดกูมึนหัวอย่าโดด สุภาษิตกับลุงเอโลภมากติ๊กตอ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 กเหมือนลุงเอและมือไม่พายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสบายสิสัตว์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันเนื้อปลาแซลมอน
ลาบหาย ยาวเท้าละน้ำ มึงเลยฟันเนื้อปลาแซลมอนมึงนั่นแหละ
ลุงเอครับถ้าลุงผมว่ารีดกระนุยแล้วเขามีใจลุงก็พูดว่าเนียงเนียงบองส่งเจอแปลว่าพี่ชอบหนู
ครับ ไอ้เฮี้ยนี่จะให้กูเป็นเขมรได้มึงเป็นอะไรของภาษาเขมรวันละคำเหรอ
ลุงครับเคยคิดเชิงการเลี้ยงไหมครับใช้ท่าหลอกคู่ต่อสู้จนล้มหน้าโดนจูดี้เราเลยจับโมแอคซะเลย
ครับ ยังไงฮะการเลี้ยง น้อง หลอกคู่ต่อสู้
ขอแย้งวิจัยน้ำยาล้างห้องน้ำที่กินได้หนึ่งครั้งผมมองว่ากินครั้งที่สองได้ถ้าครั้งหนึ่งถึงมือหมอ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เขาล้มใส่หางกูให้กูด้วยกระโมกแม็กแม่งเลยน้อง
ลุงเอลองเอาซีหีมาเล่นเป็นหมากเก็บให้ดูหน่อยค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโชว์ฝีมือหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมากกระป๋องอีอ๋องกระป๋องอีอ๋อง
บอลพ่อมึงเตะไม่เคยจบหรอกอย่างนั้นน่ะ พอขยับล้มนิดหน่อยชนกัน พอดักบอลบางทีดักบอลก็แบบมือไปจับบอลอุ๊ย อุ๊ยหนมน้าหนมน้าหนมน้าเหรอไอ้เหี้ย
หมอบอกยายว่าลุงเอครับกาแฟอะไรหาแม่ไม่เจอติ๊กตอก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 ดัวกูจะเอาพ่อมรึงไปซ่อนด้วย
ครับ กับแม่แม่ซ่อนมุกอย่างเงี้ยเล่นน้องเก่า ดักมุก เนี่ยพอกูดักดูก็ยาว
ฮันแน่มองไรจ้าไม่ต้องคิดไม่ได้มาฟัด
เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
โก ฮันแน่มองอีกแล้วไม่ต้องห่วงไม่ได้มาฟัด
เออกูรู้ ฮันแน่อยู่นั่นน่ะพวกมึงเป็นโรคฮันแน่กันเหรอน้อง
ลุงรู้ไหมทำไมบิ๊กซีเป็นซีใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นซีมาโลชั่นมันจะแก้คันแก้ฝีดแก้ฝีแก้ฮีคัน
ซีเล็กทูน่า
ฮันแน่มองอีกแล้วมองไรนักหนา
กูขอโทษแล้วกันน้องกูจะไม่มองแล้วทีหลังอีก
อย่างลุงเอชอบทานผลไม้บ้างไหมครับ
ชอบครับผลไม้
เช่นแตงโม500ลูกบาศก์เซนติเมตรน้ำงอสุดของแฟนสาวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมท้องก่อน14
น้องน้ำเงาะน้ำเงาะอะไรกูไม่เคยกินน้ำเงาะ
5ลุงเอครับเพลงอะไรไทยหนึ่งที่สุดติ๊กตอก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 ฝากเอาไว้ในฮีเธอให้ได้รับเอ็นอุ่นๆ
ครับ เพลงอะไรทะลึ่งที่สุดทะลึ่งเบเบ้
อยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมอยากไปบิ๊กซีไปทำไมไปทำไมอยากไปแย่อยากไปจะไปกินไก่
ไปทำไม
KFC พร้อมเลียฮีเธอ ท่านแน่อยากซดน้ำงอหนูเหรอคะโทษทีนะคะหนูเก็บไว้ให้ผัวซดค่ะ
กูไม่อยากคนสดของมึงหรอก สองคน สวยปิดห้องปิดได้
ลุงเคยเห็นไหมไหมครับอยากเห็นลุงทำคลิปทำอาหารครับรักนะอ้วนหยอกหยอก
ไอ้เฮียเป็ด ออกไป มึงออกไปสองคนทำไม มึงทิ้งกู ไอ้เฮียไอ้บ้าเด้มา
ร้องแลกตาซอย5 บาทแก่
มา
จามะจะจูจามะจะจู โจรนะจ๊ะชินจา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางทิ่มก่อนลิ้นอีกนะคะ ลุงเอครับ ถ้าลุงเอไม่ตายรอบนี้ผมจะอัดฉีดให้เยอะๆเลย อัดฉีดทางรูไร้จุดสิ้นสุดนะครับ เครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์เขรวมไว้ดอลลาร์เหยียดแหมตกทองแดง
มึงออกไปทำไมสองคนเลย
ลุงเอครับ ผมไปดูมูฟาซามาขอสปอยนะครับ ตอนจบมูฟาซ่าเป็นราชาโจรสลัด
มึงทิ้งกูสองคนเลย มึงออกไปทำเหี้ยอะไรกัน ทิ้งเหงาเลย
A few moments later.
หมู่บ้านนี้ใครก็ได้
ลุงเอชอบดูสกูปี้ดูไหมครับ
ชอบครับเคยดูอยู่
ท่านแน่เอาจากใจลุงตุงสิคะว่าอยากซดน้ำงอหนูเหมือนกัน หมาหอนอาวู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 
เป็นเหี้ยเลยวะ กูจะบ้า หมาหอนเหี้ยเลยน้อง
ลุงเอครับด่าผมเพิ่งโดนงูกัดแต่ผมรักลุงมากผมขอเอาเงินค่ารถไปโรงพยาบาลมาโดให้ลุงนะครับลาก่อนครับ ฮันแน่มองไรจ้าพี่บ่าว
มึงรักกูขนาดนั้นเลยน้อง งูกัด
ลุงเอครับลุงเคยคิดเชิงโจรไหมครับไปปล้นร้านทองแต่ลืมเอาปืนไปเลยควักคุยออกมาขัดอาวูกูกายร่างเป็นหนุ่มเหงียนเดียวดายกูได้กลิ่นรูฮีกระจายกูกระโดดเย็นฮีกระโดดเย็นฮีโวโอ
งูกัดจะตายโหงอยู่แล้ว ยอมโดเงินให้กูอะ รักกูขนาดไหนอะน้อง
ฮันแน่คิดแต่ว่าคนดูจะฟัดตลอดเลยนะ
น้องกูต้องกันไว้ก่อนไหมอะ
ลุงหน้าสบู่ก้อนตกพื้นจบบุบครับเรื่องจริงไหมที่ลุงเย็บรูบุรุษเพื่อกันหมูยอบุกรุก
โอ้โห ดูบุรุษ
ขอพื้นที่ตีกลองค่ะ
เย็บรูบุรุษคืออะไรที่อะไร
ตุ้มแช่ขอปล่อยตะขาบตุ้มจิ้วเดินนะครับสียูเชียซิซุซิซุซิซุอิซุซิซุซิซุเอสเจซิซุซิเอสจิซับซาโอมซอกสวายเอลมาคาโออากาโออาวาไกไซดอดิกดอโซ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 เอโอเอโอเอโออาโอโซโซเอโอเอโออาวาซูดีเคซูไอคุยเอมาประกวด
กูต้องมาฝาก มาฟังตะขาบตุ้มจิ้วเดิน
The Voice เธอชอบซูเปอร์สตาร์เราก็ต่างรู้ดีฉันจะให้โอมพาไปหามหามุนี
อิสลิกมาเนาะ
ลุงเอครับจริงจังนะครับผมมีอะไรกับเพื่อนแล้วโดนบูลลี่ว่าจูดีผมดำถ้าผมใช้ไก่จะขาวขึ้นไหม
ไอ้เหี้ยมึงเอื้อนยังไงวะ เธอจะชอบจะไปหามุน
ลุงีเอครับลูกหมาร้องอะครับอะองงเอ็งไอเงงอเอ็งไอเงงอไอเงงอไอเงงอ
น้องมันเหินยังไงวะ
ไลฟ์สนุกมากๆเลยตรึงคนดูอยู่หมัดเลยค่ะโดมาแต่ละดอกขำเม่นไหลปิดปิดเลยค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมท้ายไลฟ์คึกจัด ลุงตุงขาบอกไอเวฟให้ไปล้างจานเช็ดฝุ่นถูบ้านขัดห้องน้ำซักผ้าไปซื้อน้ำไปซื้อข้าวค่ะ
กูหลุดเลยเฮีย ผู้มามุนี
ทำไมโลตัสถึงชื่อโลตัสติ๊กตอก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 เพราะถ้าเป็นเล็ดลุงเอครับร้องเพลงของซินลี่ฟูหน่อยครับ
ครับ ไม่ว่าจะสู
ไม่ว่าจะสูงพ่อเมืองกูจะฟังจีจ้า
ง จะอย่ามาจี้ออกไปแล้วเหรอปิด
มาเปิดหมวกครับเธอชอบซูเปอร์สตาร์งาง
สวย
เราก็ต่างรู้ดี ฉันจะให้โอมพาไปหามหามุนี เปิดโอกาสให้พูดความในใจกับ I have เปาไม่อยู่แล้ว
ชอบมาทีเผลอมาแล้วกูโดนด่าชอบมาทีเผลอมาใครเหี้ยไปคิดโดน40ตัวจริงจะหลุด
ทำไมพี่ลุงเอครับปลุกพี่เต้ยหน่อยค่ะขอแบบตื่นตอนนี้
พี่เต้ยตื่นใจเวน นอนหาพระแสงเลเซอร์มันนักหนาอะไรเหี้ยเนาะ เอ้า ไอ้เหี้ย กวนตีนใช่ไหมมันผลักกู อะไรอ่ะ ไอ้ควายกูยังไม่ข้ามเส้นเลยป้อมตาย อะไรอ่ะ กูยังไม่ข้ามเส้นเลยไอ้เหี้ย
ลุงเอฟันเหลืองจังครับฟันเหลืองแบบนี้มีผัวยังครับ
กูยังไม่ข้ามเส้นเลยมึงยิงกูได้ไง กูว่ากูขยับเพราะว่ากูคิดว่ากูยังไม่ข้ามเส้นออกไปไงมึงยิงกูเลยหน้าประตูเลยเหี้ยเกมสตีน